บายกับบายตัวนั่น
บายกับบายตัว
บายบายตัวนั่นบายบายได้บายบายอีหลีติไปก็เด้อคัน
ไปก็ด้วยค่ะ
เออไปก็เด้อบายบาย ไปกันเด้อ
จะไปด้วยเหรอ
โอ้บายบายอีหลีอะ จะไปด้วยไปก่อนนะมุเจ้าอยู่สองคนเด้อ
อุ้ย
โอ้ยแอนแอน อาการเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ย
โอ้คือมันคืองูเหลี่ยมเถอะมันคือ
โอ้ยไปจะไป ลูกบ่ได้
มันคืองูเหลี่ยมอิ่มแท้
ไปไหม ป้ามา มาส่งแม่เร็ว
เออเออเออเบิ่ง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 อาการ
มา
ดูดู อุ้ย
ลูกบ่ได้
เออ
เนี่ยจะไปด้วยเหรอ
ฮะ
จะไปด้วยเหรอ
ไป ด้วย หนูไปไหม หนูไปกับยายไหม ไปก่อนเด้อบ๊ายบายดูดูอาการไปก่อนนะ เออ
อยากไปหาแม่แอ๋ว
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่ะลุกขึ้นมา
มามามา
ก็ลุกขึ้นมาสิ
มา
เออ
มาลุกขึ้นมาไปส่งแม่ก่อน
ลุกบ่ได้
ไปส่ง
มามามาอย่าบังเออเออ
เออ
แต่ว่าบ่กัดดอกบ่กัดคือตะกี้
โอ้จุก
ผม
มา
ดูผม
ไปไป
ผมติด
มี ทวนนะ
กัดบาดเดียว
ดูผม ดูผมดิผมก็ติด
กอวิสัยเนาะมันเอากออยู่พี่อันนี้ขาด
ติดผม ขนมติดผม เดี๋ยว
ว้า
เหนียวเลยแม่
แม่ขนมเหนียวตัวนี้ ปะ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 พาไปส่งแม่ โอ้ยจะ แอนเอ้ย
อยากไปหาแม่แอ๋ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินไปด้วยกันลูก เดินไปด้วยกันมาเดินมากับยายก่อน มากับยายก่อน
โทรศัพท์อยู่หนูยิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเอายายไม่ได้ไปยายมาส่งแม่เฉยๆ ยายมาส่งแม่แอนเดินมากับยายนี่ มานี่มา เอามีคนมาส่งก่อนแล้วนี่อ่ะเอาไปขึ้นรถ จ้องเอาขึ้นรถ
บ๊ายบาย
ขึ้นมาได้นมเป็นไข้
ไม่ต้องเป็นไข้ ไม่ต้องหาอีกก็ไม่รู้
แม่นมเป็นไข้ไม่ทมกินยายัง
กินแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ
ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
มาหน่อย
เออ มามา bye bye มา
บ๊ายบายแม่ยัง
นู่น bye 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 ก่อนลูก bye bye แม่ก่อน แม่จ๋าจุ๊บหน่อย
นู่นตรงนี้ตรงนี้
เอาใหม่เอาใหม่ เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หมาเอ้ย
จุ๊บ คุณแม่สู้สู้คุณแม่สู้ใจคุณแม่ไว้ไรคุณแม่สู้สู้
สู้ไหมสู้ไหม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่จ๋าโอ้ย
เดี๋ยวบ๊ายบาย
รู้เรื่อง ไปนะไปกับลุงโต้งไหมไปกับลุงโต้งไหม
บาย
บายคนนี้ล่ะ บายหน่อย <laughs> อายไม่ไปด้วยเหรอ
บ๊ายบาย ไม่ไปไม่ไปไม่ไปหนูไม่ไปหนูอยู่บ้านหนูรอแม่อยู่ตรงนี้
หาแม่
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณค่ะ นั่น เดินทางปลอดภัยค่ะ เอา ไห้น้ำแม่ละบาดนี่
น้ำแม่เหรอบาดนี้
น้องแอลน้องอยู่ไหนลูกนุ่งมานี่นินมานี่ลูกมา นินมานี่
น้องเพนตะลองตามแม่แล้วบาย
แม่ไปแล้ว บ๊ายบาย